Hello, my name is จักรพงษ์ภูวณัฐ ลมดา I graduate Bachelor degree of Business Administration in Management from Ratanaburi University. Is currently a teacher non-formal education and study at Yuan Place Nontong Sub-District. I finished non-formal education study at Yuan Place Wang Yai District. กศนตำบลโนนทอง ตั้งอยู่บ้านโนนทองหมู่ที่ สิบ ตำบลโนนทอง อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่น ลักษณะอาคารเป็นอาคารศาลาประชาคมหมู่บ้าน เพื่อจัดทำการเรียนการสอน และในการจัดทำกิจกรรมต่างๆ ข้อมูลนักศึกษาที่รับผิดชอบ ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน ยี่สิบเจ็ด คน รวม สี่สิบแปด คน ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ผลการดำเนินงานกศนตำบลโนนทอง ได้บันทึกข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ครบถ้วน ถูกต้อง สอดคล้องกับแผนการปฏิบัติงานของกศนอำเภอ และรายงานผลการปฏิบัติงานในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ กศนตำบล กศนตำบลโนนทอง มีการรวบรวม ศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล และข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการจัดทำแผน มีการวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหาและความต้องการจำเป็น มีการประชุมจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบาย มีการทำแผนไปสู่การปฏิบัติและดำเนินการตามที่กำหนด มีการประเมิน ประชุม และรายงานผล และจัดทำแผนในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบเท่ากับเป้าหมาย ผลการดำเนินงาน หนึ่ง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ สอง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต สาม การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน สี่ การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตัวชี้วัดที่สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย จำนวนผู้จบการศึกษา หลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง มีผลการดำเนินงานเกินกว่าเป้าหมายตามแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา ผลการดำเนินงาน การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ นำความรู้ไปสร้างรายได้เสริม การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนำความรู้ไปสร้างโอกาสทางการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ห้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย เมื่อเทียบกับเป้าหมายการดำเนินงานโครงการกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา ที่ครูกศนตำบลรับผิดชอบ ผลการดำเนินงาน หนึ่ง บ้านหนังสือชุมชน สอง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออกหน่วยบริการเคลื่อนที่ สาม ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด สี่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านอาสาสมัคร ส่งเสริมการอ่าน ตัวชี้วัดที่หก จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ผลการดำเนินงาน กิจกรรมในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่สัมพันธ์กับแหล่งเรียนรู้แก่ประชาชน ตามแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่เจ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน การเข้าร่วมกิจกรรม การเข้าร่วมประชุม และการจัดกิจกรรมร่วมกันกับชุมชน ตัวชี้วัดที่ แปด จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายตามคำสั่งคณะทำงาน ดำเนินการจัดกิจกรรมตามนโยบายของสถานศึกษาและภารกิจอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ตัวชี้วัดที่ เก้า ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice กศน.ตำบลโนนทอง ได้ส่งเสริมกลุ่มอาชีพ การทอผ้าฝ้ายย้อมสีธรรมชาติ ณ บ้านโนนทอง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลโนนทอง อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่น
May everyone be happy. Thank you.